อยากให้ทุเรียนแตกใบอ่อนดี แตกใบสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น ต้องชุดแตกใบอ่อนตราหญิงงาม ปลูกทุเรียนแล้วนะครับ ยอดไม่เดินใบเล็กต้นแคระแกนปัญหาหลักก็คือขาดธาตุอาหารและก็ฮอร์โมนที่จำเป็นในช่วงการเจริญเติบโตนะครับซึ่งทุเรียนปลูกใหม่นะครับต้องการธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต เช่นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง และก็สาหร่ายสีเขียวนะครับเพื่อไปช่วยในการกระตุ้นการแตกใบอ่อนเร่งการเจริญเติบโต รวมทั้งอะมิโนนะครับซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของโปรตีน ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อเร่งรากเร่งใบสีเขียว กระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนพืช มีความสำคัญต่อพืชทุกชนิดนะครับคนเกษตรแนะนำเลยนะครับชุดกระตุ้นการแตกใบอ่อนหญิงงามที่ประกอบไปด้วยปุ๋ยน้ำสูตร สิบแปด สามสาม นะครับที่มีไนโตรเจนสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุฟอสฟอรัส สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียมอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมีสาหร่ายเขียวบวกกับอะมิโนอีก ยี่สิบแปด ชนิดที่จะช่วยกระตุ้นการแตกใบอ่อนทำให้ใบอ่อนแตกเร็วแตกสม่ำเสมอ สร้างใบให้มีสีเขียวเข้มใบใหญ่ใบหนานะครับเมื่อทุเรียนแตกยอดดีมีใบสีเขียวมีใบใหญ่มีใบหนาก็จะมีพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงเพิ่มขึ้นสร้างอาหารเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับสมบูรณ์แข็งแรงเจริญเติบโตดีต่อๆไปนะครับสนใจชุดแตกใบอ่อนตราหญิงงามนะครับกดซื้อที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายได้เลยนะครับ